นะครับ วันนี้เราก็มาสวนนะครับ มาสวน เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปดู ต้นไม้ต้นอะไรของลุงหว่างก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลุงหว่างก็เก็บมะเขือเสร็จแล้วนะครับ เต็มคุครับ โอ้ นะ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอาไป ต้มยำทำแกงกันก่อนนะครับ โอ้ มันก็ โตแล้วนะ นี่ มันน้องชายของลุงหว่างโตแล้ว ครับ ตรงนี้ก็ลุงหว่างก็ให้น้องชาย เขาทำสวนมัน ต้นกล้วยของลุงหว่างก็พูน ฝนก็เพิ่งจะตกใส่ เดี๋ยวลุงหว่างไปดูต้นมะขามก่อนนะครับ โอ้ ต้นมะพร้าวนี่ก็กระแดงแกงกังแล้ว FC ใบไหม้แล้วนะ ใบไหม้แล้วคุณ นะครับ เพราะว่ามันแดดร้อนมากนะครับ แดดร้อนมาก ฝนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ต้นไม้ก็ ของลุงหว่างก็เริ่มจะตายแล้ว โอ้โห กอหน่อไม้ของลุงหว่างต้นนั้นเอาออกแล้วคุณ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ลุงหว่างเอามาปลูกใส่ ตอนนั้นก็ลุงหว่างก็ทำสวนมันแบบนี้แหละ นะครับ ทีนี้ลุงหว่างก็เลย เปลี่ยนใจเอากอหน่อไม้มาปลูกนะครับ นี่ รอยรถไถเขาก็ไถ เดี๋ยวก็จะได้บอกเขาแล้วนะ นี่เห็นไหม ออกแล้ว กอหน่อไม้ของลุงหว่างเราจะได้ไม่ไปหาไกลนะ FC เราปลูกไว้แล้วก็ไม่ได้ไปหาไกล กอหน่อไม้ไร่นะ หน่อไม้จากธรรมชาติเลยนะ ลุงหว่างไปกลมาปลูก ลุงหว่างว่าจะปลูกเยอะๆอย่างแหละ FC เพราะว่าเราจะต้องไม่ได้ไปหาไกลแล้วก็จะปลูก เต็มสวนไปนี่นะ เดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวถ้าลุงหว่าง มีเวลา มาทำสวน นะครับ ลุงหว่างก็จะปลูกใส่สวนมันของลุงหว่างนี่แหละ ลุงหว่างก็จะปลูกทั่วเลยนะครับ มีแต่กอหน่อไม้เนี่ย โอ้ย ได้ขายอยู่นะ หน่อไม้ไร่เนี่ยได้ขายอยู่นะ เดี๋ยวลุงหว่างจะปลูกอยู่ ถ้าปลูกหน่อไม้เต็มสวนนี้มันก็จะได้ขายอยู่นะ FC นะ ถ้าเรามีน้ำรดหน้าแล้งเราก็ได้ขายเหมือนเดิม หน่อไม้ไร่จากธรรมชาตินะ มันต้มกินแซ่บอยู่นะ แกงกินก็แซ่บ แซ่บแซ่บ นะ เดี๋ยวลุงหว่างก็พามาดู ต้นไม้ของลุงหว่างนานแล้วนะ ลุงหว่างไม่ได้มาดูนี่ ป้า ต้นผักขี้เหล็กของลุงหว่างก็ผู้ท่วมหัวเลย โอ้ เดี๋ยวดูต้นมะขามก่อนนะครับ ตั้งก่อน ป้า ต้นมะขามก็ โอ้ ลุงหว่างไปเอา มีดเอาพร้ามาก่อนเด้อ ลุงหว่างไปเอามีดเอาจอบมา ถางหญ้าออกก่อน ให้ลุงหว่างถางหญ้าออกก่อนนะครับ ต้นมะขามของลุงหว่างก็ไม่เห็นแล้ว โอ้โห คันลวก คันลวก ต้นมะขามอันนี้มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะไอ้ที่ ลุงหว่างมาปลูกไว้ ว่ามะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ โอ้ยเครือมันหุ้มหมดเลย เดี๋ยวนะ เราต้องตัดออกก่อน โอ้เรา ไม่ได้มาดูแลมันไอ้ทีเอ้ย มันก็ ดีนะมันยังทนอยู่มันยังรอดอยู่ ลุงหว่างคิดว่ามันตายปะนะ ยังเหลืออยู่นะครับยังเหลือ ลุงหว่างก็ไม่ได้ดูแลนะเพราะว่าลุงหว่าง แบบนี้แหละครับคนตัวคนเดียว มันก็ไปทางนู้นก็วิดทางนี้ ไปทางนี้มันก็วิดทางนู้น นะ ลุงหว่างถางแล้วลุงหว่างจะใส่เง่ามัน ไม่ได้เอาปุ๋ย มาใส่ มีหนอนด้วย มันก็เริ่มโตแล้วนะ FC มะขามเนี่ยมันปลูกก็มันก็ง่ายอยู่มันก็ทนอยู่ มันไม่ค่อยตาย เท่าไหร่เด้อ เราก็ปลูกไว้กินนี่แหละ FC ปลูกทีละต้นสองต้น มันก็ตาย ไปเยอะอยู่ นี่นะครับต้นมะขามนะครับเนี่ย <coughs> ต้นมะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ของลุงหว่าง นี่เพิ่งจะปลูกหน้าฝนเมื่อ ตอนนั้นนะตอนที่ เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะ นี่ก็ลุงหว่างปลูกก็ไม่นานหรอกเยอะ ได้ประมาณสัก ถึงปีหรือยังนะ ลุงหว่างว่ายังไม่ถึงปีนะ มันหงำนะครับมันหงำ โอ้โหต้นผักเกษตรของลุงหว่างก็บักใหญ่แล้ว ต้นบักใหญ่แล้วเด้อ นี่ต้นมะขามของลุงหว่างนะครับ นี่ต้นมะขามเด้อ ลุงหว่างก็คิดฮอดสวน คิดฮอดสวนคิดฮอดอะไรของลุงหว่าง นะต้นมะขามยังเหลืออยู่นะครับ FC นี่ ลุงหว่างให้ดูก่อน นี่นะครับโอ้ยังเจ๋วอยู่ ต้นมะขามนะมะขามเปรี้ยวมะขามฝักใหญ่นะ FC ก็ลุงหว่างไปซื้อ จากตลาดกกตูม ปีกายนี่แหละ ป้าต้นผักชะอมของลุงหว่างโอ้โหนี่ ดูต้นผักชะอมก่อนครับ FC นี่ใหญ่แล้วนะนี่ท่วมหัวแล้ว โอ้ มันเครือ เดี๋ยวลุงหว่างตัดเลยนะนี่ โอ้เดี๋ยวตัดเครือออกก่อนนะครับ ทั้งต้นผักขี้เหล็กทั้ง ต้นผักชะอมของลุงหว่างก็โตแล้วคุณ จะได้กิน ถ้าลุงหว่างมานามาสวนก็ได้กินแล้วยอดมันก็โตโตครับ FC นี่ยอดของ ผักชะอมนะโตโตนี่เห็นบ่ เห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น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  FC นี่ เห็นบ่เห็นบ่ ผักชะอมนะ ก็ลุงหว่างปลูกเยอะอยู่เป็น10 กว่าต้นนั่นแหละ ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้เราปลูกไม่เยอะครับฝั่งนี้ มาดูผักขี้เหล็กก่อนนะครับป้าท่วมหัว FC เอาไปอ่อมได้แล้วนะนี่ใบอ่อนมัน ผักขี้เหล็กนะครับผักขี้เหล็ก ลุงหว่างก็พาชม ต้นไม้ของลุงหว่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะขามไม่ว่าจะเป็นผักขี้เหล็กไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะ มีนะครับสีมะสีดานะครับนั้นเราไปดูกันต่อนะครับนู่น นี่เรามาดูหวายก่อนนะครับนี่ หวายที่ระหว่างปลูกนั้นก็เริ่มโตอีกแล้วนี่ นะครับหวายตั้งแต่นั้นก็เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่โห เยอะมากนี่ กอใหญ่ๆนี่ครับ ไม่มีใครตัดไปกินเลยผม น้องชายก็ไม่กิน เขาไม่อยากหวายเพราะหวายมันขมนะ แต่ว่าลุงหว่างก็ชอบแกง ชอบแกง นั้นเราก็ไปดูต่ออีกนิดนึง ไปดูต่อกันอีกนิดนึงนะครับไปดูต้นไม้ดูต้น มะม่วงมะมีมะพร้าว นะครับไปเลย ลมพัดเย็นจ้อยๆแถวบัดเนี่ย นะครับ ลมพัดเย็นจ้อยๆแถวบัดเนี่ยฮะมาชม ต้นมะสีดาของลุงหว่างก่อน ชมต้นมัสซิดาก่อน โอ้มะพร้าวของลุงหว่างก็เหลือแค่นั้นบ่ ลุงหว่างปลูกมะพร้าวเยอะกว่าเพื่อนนะ ลุงหว่างซื้อแล้วมันนั่นน่ะ มะพร้าวก็แพงอยู่เหมือนกันครับลูกละ100ก็มีนะครับ3 ลูก 100ก็มี ลูกละ25 บาทก็มี30นะส่วนมากเขาจะขายแพง พูดเห็นไหมครับซี ต้นมะสีดานะเนี่ย ต้นมะสีดาแต่ว่ายังไม่ได้เป็นมะอยู่นะครับ ผักขี้เหล็กฝั่งนู้นก็ ไปเราไปดูกันต่อ ลมพัดเย็นจ้อยๆนะวันนี้ มืดครึ้มอยู่นะครับมืดครึ้มอยู่ แล้วก็พา มาดูผักก่อน เดี๋ยวลุงเอาไปสอยใบกล้วยออกก่อนนะครับมันดกโพด มันไม่ได้เป็นมะเลย เราต้องสอยออกสอยออกนะครับ มาดูต้นผักขี้เหล็กต้นนี้ก่อนนะครับโอ้โหเริ่มโตเหมือนกันครับซี นี่ เบิ่งหนูเบิ่งหนูพุ่นยอดอ่อนๆเลยนี่อันนี้ต้นผักขี้เหล็กเด้อ ลุงหว่างปลูก2 ต้นนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มโตแล้ว ปลูกง่ายอยู่นะผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กลุงหว่าง ไปกลเอาที่ริมถนนนะครับ นี่เอาเบี้ยเล็กๆมันนะ เบี้ยเล็กๆมัน นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศดีๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปดู สระไปดูนั่นของลุงหว่างก่อนแล้วก็ลุงหว่างก็จะกลับ เข้าไปกินข้าวกินอะไรก่อนนะครับแล้วก็ทำมันโน้นอันนี้ เยอะแยะเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ FC ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ FC ทุกคนทั่วโลกนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครับแล้วก็สุขสันต์ วันปีใหม่ไทยนะครับคือวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับอยู่เย็นเป็นสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับ